สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร เอ็ม จี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้มาใช้กับนาข้าวนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเกษตรกรตัวจริงกันเลยครับตามมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อทองใบเชื้อบัว
ที่นี่บ้านอะไรพี่
บ้านวังวน
วังวน
ครับ
ตำบล
ตำบลเมืองเก่า
เมืองเก่าอำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัดสุโขทัย
จังหวัดสุโขทัย
พี่ได้นำนาย่าแอตโต้มาใช้กับนาข้าวที่เห็นนี่นะพี่
ครับ
กี่ไร่ครับเนี่ย
ห้าไร่
ใครแนะนำให้รู้จัก
เออสัญญาณ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแสงเดือนช่วยหลำจ้ะ
เป็นผู้แนะนำนาย่าแอตโต้ให้พี่เขาใช้
จ้ะ
และอีกท่านนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมจารุกิจบุญมีครับ
เป็นผู้แนะนำ
ครับ
อีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับอขออนุญาตถามพี่หน่อยว่า ก่อนที่จะใช้นาย่าแอตโต้เนี่ยนาข้าวแปลงนี้มีปัญหาไหม
ก็มีมั่งนิดหน่อย
มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มัน มันเป็นดินไม่ดินค่อยดีเท่าไหร่
ดินไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วนี่เป็นฤดูฤดูนานาแล้งกับนาฝนเนี่ย
นาแล้งครับ
นาแล้ง
ครับ
ก็คือที่อื่นเขาไม่ทำกัน
ไม่ทำ
แล้วน้ำไม่ใช้น้ำที่ไหนครับ
ทำใน ในแม่น้ำ
น้ำไม่น้ำสูบน้ำไม่น้ำมา
ครับ
ปกตินาแล้งเนี่ยไม่ค่อยงำอยู่แล้วนะ
ไม่ค่อยงาม
พี่เขาแนะนำนาย่าแอตโต้มาใช้เนี่ยเขาแนะนำขวดไหน เล็กหรือใหญ่
ขวดนี้ขวดใหญ่
ครั้งแรกกลัวใจเลย
ครับ
แล้วกล้าซื้อเหรอ
กล้าซื้อ
แล้วครั้งแรก ที่ ฉีดเนี่ยผลเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีเขียวดี
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
เอสามครั้ง
สามครั้ง แสดงว่าถ้าครั้งแรกไม่ดีก็ไม่ฉีดต่อละแสดงว่าเดฉีดสามครั้ง
ไม่ใช่ต่อ สามครั้ง
อันนี้สามครั้งเนี่ยหนึ่งปุ๋ยเนี่ยลดไหม
รถ
ปกติ ห้าไร่เนี่ยเขาใช้กี่ลูกพี่ใช้กี่ลูกปกติ
ก็ใช้ไร่ละลูก
ไร่ลูกห้าลูก พอใช้แอตโต้ไปแล้วตกไร่แล้วประมาณสิบกว่าบาทต่อครั้งเนี่ยปุ๋ยเหลือกี่ลูกครับ
ก็เหลือประมาณสักสามลูกกว่า
สามลูกกว่าก็ลดไปประมาณลูกกว่า ห้าไร่ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ย พี่ใช้ถังไหนเวลาฉีด ถังเล็กถังใหญ่
ทั้งใหญ่
ถังใหญ่ถังใหญ่สองร้อยลิตร
สองสองร้อยลิตร
ครั้งหนึ่งฉีดกี่ไร่
ห้าไร่
ก็คือ สองร้อยลิตรใช้ แอตโต้กี่ซีซี
เออสิบซีซี
สิบซีซีพอสิบซีซีเนี่ยก็เป็นเงินไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
ก็ถังแล้วไม่ถึงร้อย ฉีดทีเดียวห้าไร่เลย
ครับ
ฉีดทั้งหมดสามครั้งก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
ครับ
เมื่อกี้ลดปุ๋ยไปลูกกว่าเนาะลูกลูกปุ๋ยลูกเท่าไหร่
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่า โอ้โหก็กำไรแล้วตอนเนี้ย ได้ยาฟรีทีไงได้ยาฟรีแล้ว แล้วยาเคมีได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
ปกติทำนามานานยัง
โอ้นานแล้วครับ
นาน
จากอายุยี่สิบ
ทำนาทุกครั้งต้องใช้เคมีไม่ถามจริงใช้เคมีฉีดไหม
ใช่
ใช้ฤดูหนึ่งประมาณกี่ครั้งเคมี
ก็สามครั้งเหมือนกัน
สามครั้ง แล้วเที่ยวนี้ใช้ไหม
อันนี้ไม่ใช้
ไม่ใช้เลย
<laughs> ไม่ใช้
แสดงว่าข้าวนี้ปลอดสารพิษ
ครับ
ประหยัดด้วยปลอดสารพิษด้วยไอ้คนกินอย่างผมก็ปลอดภัย
ครับ ปลอดภัย
แล้วผลผลิตเป็นไงบ้างพี่มันโอเคไหมเนี่ย
โอเคครับ
มันมันยังไงมั่งเนี่ยดูรวงเนี่ยด้วยประสบการณ์ทำนาเนี่ยมันจะได้สักกี่ถังเนี่ยไร่หนึ่งอะ
ลอยกว่า
ร้อยกว่าเพราะมีแต่รวงนะ
<laughs> บิดตะลง
เออมีแต่รวงเต็มเลย
ครับ
แล้วแล้วแปลงนู้นเขาเขาได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้แพง
เขาปลูกพร้อมเราไหม
พร้อมกันไล่กัน
แล้วสภาพเขาเป็นไงบ้างครับด้วยประสบการณ์
มันแย่หน่อย
แย่กับเรา
<laughs> ครับ
แล้วก็ใช้เคมีไหมเนี่ย
เขาใช้เคมีอยู่
ใช้เคมี แล้วเราจะไปบอกเขาไหม
เขาต้องบอก
ต้องบอกไม่ใช่เอาไปซุกหัวคะนานะ เพราะว่าของเราเนี่ยถ้าใช้ดีเราบอกต่อบอกต่อได้ตังค์เนาะได้ตังค์ได้ให้เพื่อนชาวนาด้วยกันได้ได้ลดต้นทุนด้วยด้วยปลอดสารด้วย
ครับ ครับ
เนาะอยากให้ฝากความประทับใจให้กับเกษตรกร ชาวสุโขทัยเป็นคนสุโขทัยไหมเนี่ย
โอ้ไทย
สุโขทัย ให้ฝากเป็นภาษาสุโขทัยเลย เอาเลยภาษาสุโขทัยเลยคนบ้านเดียวกัน
<laughs>
มียังไงมั่งข้อหนึ่ง
ก็ดีใช้ดีใช้
ใช้ดี ดีไงมั่งอะ
อืมไม่ต้องใช้ ยาอย่างอื่นแล้วใช้อย่างนี้ <laughs> อันเดียวพอ
คือไม่ต้องใช้เคมีเลย
จบ ครับ
ลดปุ๋ย
ครับลดปุ๋ย
ตอนนี้ข้าวราคาเท่าไหร่เกวียนเท่าไหร่
ประมาณ วันนี้ ประมาณเออหกสิบกว่านะ
ประมาณหกพัน
หกพัน
ถ้าข้าวหกพันเราลดปุ๋ย ลดยาฆ่าแมลงเราได้ข้าวร้อยกว่าเราอยู่ได้มั้ย
ดูได้ครับ
โอ้โหให้อยู่ได้นี่ต้องบอกบอก คนทำนาด้วยกันนะ
ครับผม
เนาะประทับใจเนาะ
ครับ
พูดไม่ออกนะมาเจอไมค์เข้าไปนะ
<laughs>
ถามผู้แนะนำหน่อยแนะนำไปหลายคนยัง
ก็เยอะแล้วค่ะ
เยอะ
จ้ะ
แล้วเขาประทับใจกันไหม
เขาประทับใจกันจ้ะ
ตัวพี่เองใช้ไหม
ใช้จ้ะ
เราประทับใจไหมดีไหม
ดีมากจ้ะ
ดีมาก
จ้ะ
เอาฝากความประทับใจเป็นสาวสุโขทัยเลยอะ
อ่ะ ใคร ไม่เคยใช้ก็ลองมาใช้นะอันเนี้ยดีมาก
ดียังไงบ้างอะ
ดีไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
ลดปุ๋ย
ครับ
จ้ะแล้วก็ช่วยลดต้นทุนทุกอย่างนะจ้ะ
ทุกอย่าง
จ้ะ
ข้าวราคาห้าหกพันก็อยู่กันได้
ได้อยู่ได้จ้ะ
เนาะ
พันแปดคือฉีดได้เยอะ
สมาชิกพันแปด
สมาชิกอะจ้ะ
เนาะ ครับ
จ้ะ
โอเคอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้าของสถานีวิทยุด้วย
ครับผม
เนาะวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ชื่นใจนะฮะเห็นผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร
ชื่นใจ
เห็นรวงข้าวก็ชื่นใจครับ
ก็คือเราเป็นผู้แนะนำ
เรามีความสุขด้วยใช่ครับผม
เออเป็นผู้แนะนำเห็นเขาใช้แล้วดีแล้วก็มีความสุข
ใช่ครับ
เนาะโอเคครับครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสความประทับใจนะครับของเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าไอโต้มาใช้นะครับ เพราะว่านาย่าไอโต้เป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับก็เห็นผลที่นั่นนะครับวันนี้พวกเราเกษตรกรนะผู้แนะนำต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสวัสดีครับ